เช้าวันนี้ก็เช่นเคยจ้า ครูบาอาจารย์ท่านว่า ไปบิณฑบาตท่านว่าไป ไปโปรดสัตว์ นะ เราก็ต้องหาบุญหากุศลไป เช้าขึ้นมา ทำวัด สวดมนต์ ทำวัดเช้าสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็ เดิน จงกรมกำหนดรู้ทุกอิริยาบถ มากุฏิ กำหนดรู้ทุกอิริยาบถทุกอย่าง จน รับบาตรคนแรก ก่อนจะรับบาตรโยม คนแรกเราก็ คลายสมาธิ พุทโธคลายสมาธิ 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 เมื่อคลายสมาธิแล้วเราก็รับบาตรจากโยม เมื่อรับ บาตรจากโยมเสร็จแล้ว ก็ภาวนาต่อไป ภาวนาไปทั้ง สี่ทิศ สิบทิศ ภาวนาไป ตลอดทาง เมื่อรับบาตรโยมเสร็จแล้วก็ภาวนาต่อ ญาติโยม ที่รอบุญรอกุศลจากเรา เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กับผู้วายชน หรือวันพระบุรุษ หรือแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติโกโหติกา